วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอค่ะ วิธีดับถ่านนะคะจากเตาค่ะว่าจะทำยังไงนะคะ โดยที่ไม่มีควันค่ะไม่ต้องใช้น้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีไหนะคะ เราจะคีบนะคะ ใช้เหล็กคีบนะคะ ถ่านค่ะ แล้วก็เอาใส่ลงไปนะคะ ในไหค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ วิธีนี้นะคะ เราจะปิดนะคะ ไหนะคะด้วยเหล็กนะคะ หรือว่าอุปกรณ์นะคะ เช่นดินเผาค่ะ ที่ไม่ทำให้อากาศเข้าไปในไหได้นะคะ ก็จะทำให้ถ่านค่ะ ดับนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำนะคะ พอถ่านดับนะคะ ก็จะสามารถนะคะ เอาถ่านกลับไปใช้ได้ค่ะ ถ่านก็จะมีคุณภาพนะคะ ติดไฟดีเหมือนเดิมค่ะ
เราก็จะใช้ฝาหม้อนะคะ ปิดค่ะ
นี่ค่ะ ปิดแบบนี้เลยนะคะ อากาศจะไม่เข้าค่ะ จะทำให้นะคะถ่านนะคะดับค่ะ สามารถกลับไปใช้ได้ใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราปิดฝาไว้นะคะ สักพักหนึ่งค่ะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เราจะมาเปิดดูค่ะว่าถ่านดับหรือยังนะคะ นี่ค่ะ ถ่านอยู่ข้างในจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ถ่านข้างในนะคะจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นการนะคะประหยัดค่ะ นำถ่านกลับไปใช้งานได้อีกนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ